ค่ะก็ในนมแม่นะคะมีส่วนประกอบของโปรตีนไขมันแล้วก็พวกเกลือแร่ต่างๆที่เหมาะสมกับทารกมากที่สุดนะคะถ้าเทียบกับนมผสมแล้วเนี่ยในนมนมผสมทุกยี่ห้อนะคะจะมาเทียบกับนมแม่ไม่ได้เลย คือเรื่องของการให้นมแม่เนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่ถ้าพูดถึงกรรมวิธีมันเริ่มตั้งแต่คุณแม่เริ่มท้องละนะคะคือถ้าคุณแม่มาฝากครรภ์ตามปกติคุณหมอสูเขาก็จะช่วยดูว่า ตัวเต้านมคุณแม่หัวนมคุณแม่มีปัญหาตั้งแต่ตอนท้องหรือเปล่าซึ่งทางโรงพยาบาลของเราเนี่ยก็มี คลินิกเปิดคลินิกขึ้นมาช่วยช่วยเหลือตรงนี้ตั้งแต่มีวิธีท่าให้นมอาจจะเป็นท่านั่งให้นมอุ้มให้อุ้มให้นมด้วยท่านั่งหรือว่านอนให้นมนะคะอาจจะต้องมาสอนวิธีเรื่องของการปั๊มนมเก็บน้ำนมยังไงถึงจะอยู่ได้นานก็อยากจะส่งเสริมให้ทุกคนหันกลับมาเลี้ยงนมเลี้ยงลูกด้วยนมแม่กันมากๆนะคะเพราะว่ามันมีประโยชน์กับทั้งตัวเด็กตัวคุณแม่เองในประโยชน์ของตัวคุณแม่ก็คือมดลูกก็จะเข้าที่เข้าทางเร็วขึ้นนะคะมีปัญหาเรื่องของการตกเลือดน้อยลงนะคะแล้วก็มีความผูกพันกับลูกมากขึ้นลูกก็จะมีปัญหาในเรื่องของท้องเสียน้อยลงนะคะแล้วก็ มีมีภูมิต้านทานที่ดีมีโอกาสเป็นโรคหอบหืดภูมิแพ้ในอนาคตน้อยกว่าเด็กที่ไม่ได้กินนมแม่นะคะแล้วก็มี อี คิว ที่ดีกว่า เด็กที่ได้ได้กินแต่นมผสมนะคะ